กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของหมอดูพาคุยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งในช่วงหมอดูพาคุยวันนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้มาพูดถึงตัวละครที่จะมาใหม่หรือตัวละครอะไรต่างๆ ที่แบบเป็น leak ที่แบบไกลๆอยู่หรือว่าตัวละคร patch 3.6 อะไรประมาณนี้ครับแต่ผมเนี่ยครับจะมาพูดถึงตัวละครใน patch beta ตอนนี้นั่นคือตัวละครอย่าง Dehya นั่นเองนะครับผมซึ่ง Dehya เนี่ยครับในตอนนี้นะครับเป็นตัวละครที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก ณตอนนี้นะเวลาตอนนี้เนี่ยครับมันเป็นตัวละครที่น่าเป็นห่วงอย่างมากเลยครับทำไมถึงน่าเป็นห่วงมีอะไรให้ Dehya เนี่ยน่าเป็นห่วง ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนั่นเองนะครับผม อย่างแรกนะครับต้องมารู้จัก kit ของ Dehya นั่นเองนะครับผมในส่วน kit หรือว่าวิธีการเล่นของ Dehya นะครับคือตัวของ Dehya เนี่ยเป็นตัว support ผมกล้าพูดเลยครับว่าตัว Dehya เนี่ยเป็นตัว support สาย defensive แน่นอน 100%เพราะด้วยความที่ passive ของ Dehya นะครับมันชูเด่นเรื่องการเป็น defensive อย่างมากคือ passive Dehya นะครับพยายามเป็นตัว defensive แชร์ damage กับเพื่อนคือ เมื่อเพื่อนโดน damage เนี่ยครับ Dehya ก็จะรับไว้เอง และที่สำคัญถ้าเกิดว่าเลือด Dehya น้อยๆก็จะ heal เลือดตัวเอง เพื่อสามารถช่วยแชร์ damage กับเพื่อนได้อีก นี่แหละครับก็เป็น kit ของ Dehya ก็คือเป็น defensive สาย support นั่นเองนะ ซึ่ง passive นะครับมันดูฟังเป็น defensive มันฟังจะดูดีใช่ไหมครับ แต่ skill ของ Dehya นั้นเนี่ยครับดันออกมาสวนทางกันเลย skill และ ulti ของ Dehya นะครับออกไปแนวทางสาย on field DPS Quick Swap ซะอีกครับคือ skill ธาตุและ ulti ของ Dehya เนี่ยเน้นการยืนสนาม ในส่วนของ skill ธาตุเนี่ยครับอาจจะไม่ได้เน้นขนาดนั้น แต่ว่า ulti Dehya นะครับคือบังคับยืนสนามและต้องการใช้ stack จาก skill E ก็คือทำให้ Dehya นะครับบังคับการยืนสนามอย่างมาก เลยทำให้มันขัดสวนทางกับ kit การแชร์ damage ของพรสวรรค์นั่นเองนะ และที่สำคัญเนี่ยครับ damage Dehya ตอนนี้เนี่ยครับใน beta เนี่ยก็ถูก nerf อีกทำให้ damage Dehya เนี่ยครับเบาลงอีกนั่นเองนะคือปกติ damage ของ Dehya เนี่ยก็เบาอยู่แล้ว พอตอนนี้ถูก nerf ไปอีกทำให้ยิ่งเบาลงอีก คือทุกอย่างมันขัดกันไปหมดเลยครับคือพรสวรรค์อยากเป็นตัว sup แต่ skill และ ulti ดันอยากเป็นตัว on field damage ก็ถูก nerf อีกทำให้เบาลงไปอีก ปกติก็เบาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เบาลงไปอีกและที่สำคัญเนี่ยครับคือ Dehya เนี่ยครับในโหมด ulti นั้นเนี่ยไม่สามารถ trigger ulti ของนายน้อยและเย่หลานได้นั่นเองนะครับผมทำให้ถึงจะสามารถโจมตีเป็นไฟได้เยอะๆก็ตาม แต่ไม่สามารถ trigger ให้ทำปฏิกิริยาได้ก็คือแบบแย่ไปอีกครับ คือฟังพวกนี้มันเหมือนจะแย่แล้วใช่ไหมครับ มันมีสิ่งที่แย่ยิ่งกว่านั้นอีกก็คือ Dehya นะครับหาทีมลงไม่เจอเลย คือเป็นทีมของ Dehya ไงครับคือณตอนนี้เนี่ยเรายังหาทีมลงให้ Dehya ไม่ได้เลยครับ จะไปเล่นในทีม mono Pyro ก็เหมือนจะเล่นได้ใช่ไหมครับ แต่มันดันมีตัวละครที่ดีกว่าเยอะมากๆเลย คือณตอนนี้นะครับมันหาทีมลงให้ Dehya ไม่ได้เลยครับ คือถ้าหาทีมลงได้เนี่ย ก็ดูท่าเป็นทีมฝืนๆซะด้วยซ้ำทำให้ตอนนี้นะครับสถานการณ์ณตอนนี้ Dehya เป็นตัวละครที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น damage รูปแบบการเล่น แล้วก็ไม่สามารถ trigger ปฏิกิริยาได้อีกไหนจะเรื่อง ICD ครับ คือผมจะไม่พูดเรื่อง ICD แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ทำให้ Dehya ตอนนี้นะครับน่าเป็นห่วงอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผม ก็จะมีเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมในช่วงของหมอดูพาคุยวันนี้นั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นตัว beta ผมหวังว่าอนาคตเนี่ยครับมันจะมีการ buff หรือว่าปรับเปลี่ยนตัวของ Dehya เถอะครับเพราะว่าถ้าไม่ปรับเปลี่ยนเลยแค่เปลี่ยนตัวคูณเล็กๆน้อยๆปรับ ICD นู่น ICD นี่เข้าจริงอย่างไร Dehya ยับแน่ครับคือแบบหาทีมเล่นแทบไม่ได้เลยนอกจากไปเล่นทีมตัวอวยอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ulti ที่สามารถ trigger ปฏิกิริยาของนายน้อยและเย่หลานได้หรือว่าจะเป็นเรื่อง damage ที่มีการ buff หรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างนะครับให้ Dehya เนี่ยมันดูดีขึ้นเนี่ยครับผมว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่านี้เยอะเลยนั่นเองนะครับผมคือตอนแรกตัวก็แย่พอแล้วดันไป nerf damage อีกคือ Dehya นะครับถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอควรนะก็คือปกติเนี่ยเวลาตัวละครไหนที่มันออกมาแล้วมันดูทรงที่จะดีหรือดูทรงที่จะเก่งนะครับมันจะไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้หรอกแต่ Dehya นะครับดันเป็นตัวละครที่ดูทรงแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมไม่อยากพูดคำว่ากากอะคือยับเยินมากๆครับคือไม่ว่าจะเป็น TC ของต่างประเทศ TC ประเทศไทยหรือว่าใครต่างๆที่เป็นสาย meta เนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับคือว่า Dehya นี่แม่งตัวละครยับแน่นอนนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมในส่วนของเรื่องหมอดูพาคุยในวันนี้นั่นเองนะในตอนนี้นะครับเราก็คงได้แต่รออนาคตหรือว่ารอในวันหน้าๆนะครับให้มันเนี่ยครับมีการ buff หรือปรับเปลี่ยนตัว Dehya นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีการปรับเปลี่ยนตัว Dehya ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนเรื่อง ulti ให้มันดูดีขึ้นสามารถ trigger ปฏิกิริยาได้หรือว่าปรับเปลี่ยนเรื่อง damage ให้มันแรงขึ้นหรือปรับ passive อะไรให้มันดีขึ้นเนี่ย มีที่ลงได้มากขึ้นมีอะไรที่ดีขึ้นเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปDehya ใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ใครชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ขอบคุณที่รับดูรับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ